วันพรุ่งนี้ 9 มิถุนายน 2567 จะมีการเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภาที่เงียบเหงา ปิดเงียบที่ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศของประเทศไทย ไม่รู้เรื่องมากที่สุดตั้งแต่มีการเลือกตั้งมาครับ เป็นกติกาซึ่งคสช.คณะรัฐประหารเขากำหนดให้มีสมาชิกวุฒิสภา 200 คน แบบจินตนาการของนายมีชัย ฤชุพันธ์เลือกกันไปไขว้กันมา ผู้สมัครเสียค่าสมัคร 2,500 บาทเลือกกันเอง เลือกที่อำเภอ 9 มิถุนามาเลือกที่จังหวัด 16 มิถุนาแล้ววันที่ 26 มิถุนามาเลือกที่เมืองทองอิมแพคธานีกรุงเทพมหานคร เพื่อเลือกตั้งให้มีสมาชิกวุฒิสภา 200 คน ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นมีการเลือกตั้งใดที่มันพิสดารที่ไม่เข้าใจที่ปิดบังซ่อนเร้นจนมีคนร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าการเลือกตั้งนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญของคสช.เองอยู่หรือไม่ครับสิ่งใดที่มันขัดต่อเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนโดยปฏิเสธอำนาจเป็นของปวงชนชาวไทยย่อมผิดเสมอครับจะออกกติกายังไงเพื่อไม่ให้มีการเลือกตั้งแบบผู้แทนราษฎรไม่ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินผิดทั้งนั้นครับติดตามนะครับที่ออกมาพูด TikTok วันนี้ไม่ใช่ว่าจะไปขัดไปขวางกติกามีอย่างนี้ก็กกต.ก็ต้องดูความสุจริตเป็นที่ตั้งให้ได้สมาชิกวุฒิสภา200 คนมาทำหน้าที่ครับเพราะวุฒิสภาชุดปัจจุบันนี้หมดหน้าที่แล้วเขากำลังทำเกินหน้าที่อยู่ทุกวันทุกวันครับสร้างอะไรก็ไม่รู้ให้แก่สังคมมีความสับสนครับรีบเลือกตั้งรีบได้สวแล้วมาทำงานที่รัฐสภาร่วมกันครับ